I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
ยูโฟ โอ้
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
เฮ้ย ขอ อนุญาตถ่ายนะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back.
โอเคสวัสดี ครับน้องพาย
I want you to
ครับสวัสดีครับพี่
ครับ พี่กบขออนุญาตถ่ายรถหน่อยนะ เพราะอยากให้เพื่อนๆได้เห็นรถมันหล่อชี้ผาย
ได้ครับได้ครับ <laughs> ได้เลย
หล่อเหลือเกิน หล่อพอๆกับเจ้าของเลย <laughs> นี่มาจากเพชรบุรีเหรอ
มาจากเพชรบุรีพี่ออกจากบ้านมาตีสี่แล้วครับ
โอ้โหเนี่ยเพื่อนๆดูนี่มาจากเพชรบุรียังมานะนครปฐมนะ ต้องมาครับ ใครที่ยังไม่เคยมาต้องมางานนี้ ดีไหมงานนี้ดีไหม
ดีครับพี่ดีครับเป็นพบปะ
พี่น้อง
ชาวล้อโตชาวล้อโตครับ
อืมพูดคุยเนาะ
ใช่ครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันคุยกันเรื่องรถบางทีคนไม่เคยเห็นรุ่นนี้ก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
อ่า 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 ต้องมาครับ ปีถ้าปีหน้าจัดอีกหรือเขาจัดอีกอะต้องมาเพื่อนๆนะครับ
มามาแน่นอนครับ
เพราะว่าอย่างอย่างอย่างแรกคือเราได้มีประสบการณ์สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นรถรถเนี่ยมาดูแนวทางได้เลย
ใช่ครับพี่ใช่ครับมี
นะ มันมีให้ดูแบบทุกแนวอะ
ใช่ครับ
อ่า แต่วันนี้คันนี้เตะตาพี่มากนะครับ แล้วก็ คือเรื่องของเรื่องอะสีเสือมันทรงมันได้ เดี๋ยวพี่ถามเลยตัวนี้พี่จี๊ปอะไรครับ
อ่าเขาเรียกจิ๊บเชอร์คีเขาเรียกรุ่นโฉมมนครับเป็นปีสองพัน
ปีสองพัน
ปีสองพัน
อาจจะเป็นตาลึกใช่ไหมครับ
อ่าเขาเรียกเขาเรียกเล่นรุ่นโฉมมนครับหน้าตาจะต่างกับรุ่นแรกรุ่นโฉมเหลี่ยมแต่ body เดียวกันครับพื้นฐานเดียวกัน
อ๋ออ๋ออ้าวแล้ว ไฟเลี้ยวเข้ามาอย่างนี้แล้วเรามาเติมเนี่ย
อ่ามาอย่างนี้เลยครับพี่
อ๋อเหรอ เฮ้ยสวยเว้ย
ครับเป็นไฟทับทิมครับ
อืมเรื่องเรื่องพี่ไม่ถนัดเรื่องจี๊ปไง
ครับครับ
แต่ก็ดูดูอยู่แต่ว่า
คนก็กลัวกันเยอะครับว่าอะไรจะหายากครับแต่จริงๆเชียงกงมีอะไรเยอะครับญี่ปุ่นก็มีทางญี่ปุ่นก็มีเยอะ
<laughs> ว่า จริง อืมก็ก็คือ
มีให้เล่นเยอะ
ง่ายๆ มีทุนทรัพย์อย่างเดียว
ก็ไม่ได้ไม่ได้แพงมากอ่าจับต้องได้ครับแต่คนกลัวกันเพราะว่าเป็นเครื่องเบนซิน
ของมีให้ ไม่ได้สูงมาก อ่า บางคนมองว่าจี๊ปไงคำว่าจี๊ปเนี่ยคนเล่นออฟโรดเนี่ยคิดไอ้เหี้ยไอ้นู่นมั้งไอ้นี่เท่าไหร่ไอ้นั่นเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับ
กลับกลายไปไปตีว่ามันจะต้องแพงแต่จริง
ใช่ครับพี่ใช่
ๆมันก็ไม่ได้แพงที่คิด
อ่าสมเหตุสมผล
มันไม่สมผลอ่า อ่ะอย่างโป่งพี่ขอถามโป่งหน่อยนี่
โป่งล้ออันนี้
ตีเพิ่มหรือว่าเป็นของมันเลย
เพิ่มครับเป็นโป่งนอตอเมริกาครับโป่งแท้สั่งนำเข้ามา
ชุดแต่ง
ชุดแต่งใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ของบ้านเรา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับแต่งานบ้านเราก็มีครับแต่อันนี้เป็นโป่งอเมริกา
อ่า คือ แต่อเมริกามันจะเข้ารูปดีนะพี่ว่า
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าอันนี้น่าจะน่าจะเป็นตรงรุ่นมันเนาะ
ตรงรุ่นของมันเลยครับออกรุ่นนี้โดยเฉพาะครับมันจะปาดซุ้ม
อืม อ่า
แล้วก็ใส่ยางใหญ่ได้ครับ ถ้าเดิมเชอร์กีจะเป็นซุ้มเล็ก
อืมอ่ะเดี๋ยวพี่ถามหน่อยอย่างจี๊ปโชโลกีเนี่ยเราจำเป็นต้องเซ็ตช่วงล่างใหม่ไหมถ้าเราจะยกหรือใช้ช่วงล่างเดิมได้เลย
ถ้ายก ถ้าถ้ายกสูงครับต้องเซ็ตช่วงล่างใหม่ครับพี่ เพราะว่ามันจะต้องแก้ไขจากเดิมเยอะมาครับคันนี้เป็นช่วงล่าง wide link ก็คือเปลี่ยนเป็น arm ยาวครับ แล้วก็เปลี่ยนสปริงยก แล้วก็ใส่ชุดคันชักคันส่งแยกกันอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเป็น wide link ตัวนี้
อ่าเป็น wide link ตัวยาวข้างหลังครับ
เพราะจริงๆตัวนี้จะไม่ใช่ wide link
ไม่ใช่เป็น arm เป็น arm สั้นครับใช่ครับ
arm เล็กๆเหรอ arm สั้นแต่คานจะเป็นคานเดิม
ครับ คานเป็นคานจิ๊บ ดับเบิลยู เจ ครับ ก็คือเป็นคานจิ๊บเหมือนกันแต่คันนี้เปลี่ยนเพราะให้ให้ความกว้างคานล้อมันขึ้นใช่ครับ
อ๋อต้องเปลี่ยน กว้างขึ้น อืม เอาง่ายๆก็คือว่าถ้ายกนี่ต้องเซ็ตช่วงล่างเหมือนกันเถอะ
ต้องต้องเซ็ตหมดทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ
อ่า ให้ใหญ่ขึ้นให้แข็งแรงขึ้นอย่างการชักการส่งอะไรพวกนี้ก็ต้องก็ต้องใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ แยกหมดเลยครับผม
อ่า เราเลือกใช้โช้คฟ็อกนะครับ มีการสะบัดการสะบัดต้องมีเนาะ
มีครับ
อ่าเพราะมันมันเป็น
เป็นยางใหญ่ครับ
อ่ายางใหญ่
wide link แต่ขับนุ่มนะครับ ยังขับนุ่มเหมือนเดิมครับ
อืมเพื่อนดูแนวทางนะคันนี้เขาแต่งกำลังลงตัวนะครับหนึ่งที่สำคัญไม่สูงนะครับแล้วก็กันชนอย่างเงี้ยกันชนนี้เราสั่งทำ
กันชนเป็นสั่งทำบ้านเราครับยี่ห้อล็อกคันที่ครับ
บ้านเราหรือว่า
ก็คือเป็นชุดแต่งของรถจี๊ปโดยโดยตรงครับ
จี๊ป อืมเท่มากเพื่อนๆนะครับ
ทั้งทั้งกันชนหน้ากันชนท้าย
อ่า
rack หลังคาอะไรเงี้ยก็คือมีตรงรุ่นเลยครับ
ก็คือหาของบ้านเราได้
บ้านเราได้ใช่ครับ มีมีคนใช้กันเยอะครับ
อ่า นี่นี่ดูยางครับ ยางนี่ของอะไรเอ่ย
เออยางโยโกฮาม่าครับ
อืม
เออเบอร์สามสิบเจ็ด
โอ้เข้ากับกระทะมากเลยอะกระทะของอะไรครับ
กระทะเออเนี่ยครับ แน่ใจยี่ห้อ
อะไรอะ เป็นเป็นตัวนอกแล้วกัน
อ่าเป็นตัวนอกครับของของนำเข้าทั้งหมดครับ
อ่าเป็น
เพราะว่ามันจะเป็นรูล้อของมันที่ไม่เหมือนบ้านเราเป็นห้ารูร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
อ่าห้ารูร้อยยี่สิบเจ็ดเพื่อนๆ อ่าถ้าเป็นบ้านเรามันจะหกรูห้ารูก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไซส์นี้
ไม่ใช่ครับเป็นห้ารูร้อยสิบสี่
อ่า ล้นกำลังหล่อไว้โป่งกำลังดีเลยนะครับ โอ้ยางสวยมากยางโยโกลายนี่สวยมากเลย
เอ่อยางไซส์นี้ใช้ดีครับ แล้วก็เสียงไม่ดัง
อืมน่าจะไม่ดังนะ
ไม่ดังเท่าไหร่ครับรับได้ครับรับได้ครับรับได้
เออเพราะยางโย ใช้โช้คฟ็อก นะครับแล้วก็มิติไม่ได้สูงมาก และที่สำคัญจี๊ปอะด้วย body ของมันอะมันมันมองแล้วมันมีมีมนต์ขลังนะมีเสน่ห์เนาะ
ครับ ใช่ครับ
เนี่ยมองข้างๆนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม กำลังสวยอะนะครับน้องเขาแต่งแบบ clean ๆนะครับ คือยกแหละแต่มันมองแทบไม่รู้เลยว่าเขาเขาใส่อะไรบ้างนะครับ
ใช่ครับไม่ไม่
ยกเว้นที่ยางที่เราเห็นชัดกับโช้ค
ใช่ครับ
แต่จริงๆเตะ full option หมดนะช่วงล่างนะอ่า
แก้หมดเลยครับ เพราะไม่งั้นจะใส่ยางใหญ่ไม่ได้ครับ
แหนบก็ต้องแก้
แก้ครับแหนบเป็นแหนบยกตรงเตะยาวครับ
อืม อืม แหมอันนี้ก็เท่ดีอ่ะนะครับ บางๆเรียวๆอันนี้บ้านเรา
บ้านเราครับ
งานบ้านเรา อ่า เท่ๆครับมีอ่าคิ้ว
แคปหน้าครับ
แคปหน้า สวยครับอ่าเดี๋ยวดูด้านหลังหน่อย ด้านหลังก็ต้องเปลี่ยนคานไหม
ด้านหลัง
ก็ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน
คัน ดับเบิลยู เจ ครับ
อ่า
คือรถรุ่นนี้เดิมทีจะเป็นคันแข่งอยู่แล้วครับ จริงๆใช้คันเดิมก็ได้ครับ
อ่า แต่คานมันสั้นไม่ใช่เหรอ
ใช่คันมันจะแคบกว่านี้คือผมต้องการให้ล้อมันยื่นออกมาหน่อย
อ่า อ่า
เพราะถ้าล้อกว้างมันจะขับดีกว่า
ก็สวยมากนะครับเพื่อนๆสวยอันนี้งานบ้านเราเนาะ
ครับงานบ้านเราหมดเลยครับ
อ่า สวยอ่ะกระจงกันชนเนี่ย
ไปตรงรถ
ก็คือง่ายๆของจี๊ปอะบ้านเราก็มีอุปกรณ์ตกแต่งกันอ่า
มีครับพี่
ไม่ได้ขี้เหร่นะเนี่ยดูสวยนะ
ครับ มีหลายเจ้าเลยนะครับมีสองสามเจ้าเลยครับ
แต่งานเจ้านี้เอาแม่งเข้ารูปดีอะสวยสวยเนียนเนียน
เนียนครับ
อ่า สวยมาก เดี๋ยวพี่ขอดูเครื่องหน่อย เครื่องเดิมไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับพี่
อืม
เครื่องเดิมครับเครื่องเดิมสี่ลิตร หกสูบ
อืม อย่างหล่อ อ๋อ เครื่องเดิมครับอืม
เครื่องเดิม
อ่า ไม่ได้ modify อะไร
เอ่อไม่ได้ modify เลยครับเดิม
อ่า แต่ต้องใช้แก๊ส ถ้าน้ำมันไม่ไหว
น้ำมันไม่ไหวครับพี่น้ำมันตก
อืมขับเล่นไม่ได้เลย
ตกกิโลละเจ็ดถึงแปดบาท
<laughs> อ่าเพราะเครื่องยังกริบอยู่เลยนะ
ครับก็คือคันนี้เป็นหัวตัดญี่ปุ่นซื้อมาใส่รถบ้านเรา
อ่า อืม
ก็คือซื้ออะไรมาทั้งหัวแล้วก็เลาะใส่
จริงๆจี๊ปเนี่ย เครื่องมันมองเหมือนอะไรเต็มเครื่องหมด แต่จริงๆก็รถเขาก็มาอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับมันมองเยอะแต่จริงๆมันก็ก็
อ่า มองเหมือนจะติดนู่นติดนี่แต่ว่ามันก็มาอย่างนี้อยู่แล้วนะ
ใช่ครับใช่
อ่า <laughs> อ่า เป็นพัดลมไฟฟ้านะ
พัดลมไฟฟ้าวอลโว่
อ่า ปกติไม่ใช่ไฟฟ้า
เดิมมันจะเป็นพัดลมฟรีปั๊มครับ
ธรรมดา
ฟรีปั๊ม
พี่ปั๊มเหรอ
ฟรีปั๊มตัวหนึ่งแล้วก็ไฟฟ้าตัวหนึ่งครับก็ลดภาระก็
อืม อืม จบไหม ใส่วอลโว่จบไหม
จบครับจบ
อืม กับเครื่องซีซีสูงๆนะครับ วิ่งทางไกลใส่วอลโว่เข้าไปจบ สวยเพื่อนๆนะครับ เครื่องก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ เอาพี่ถามครับเฟืองอ่ะ ยางใหญ่
เออเป็นเฟืองทด ห้าจุดหนึ่งสาม ของของจี๊ปเลยครับเป็นเฟืองนำเข้าของอเมริกาครับ
ห้าจุดหนึ่งสามมันเทียบเท่าเท่าไหร่อ่ะ
มันก็เท่าประมาณสัก ผมไม่แน่ใจแต่
ถ้าเปรียบบ้านบ้านเราแปดสามเก้าไหม
ทดกว่าครับน่าจะเป็นเก้าสี่หนึ่งครับ
เพราะ ค่าที่หนึ่งใช่ไหม
เก้าสี่หนึ่งครับ
ก็ไม่มีปัญหา เพราะเครื่องมันได้อยู่แล้วนะ
ไม่มีครับมันมันอัตราทดก็คือที่เลือกใช้ก็คือ match กับเครื่องยนต์แล้วก็ยางครับมันจะมีเบอร์เบอร์ให้ไล่ตาม
อืม อ๋อคอนเซปต์ของยาง
ตาม step ของเขาอ่าใช่ครับสามห้าสามเจ็ดก็จะใช้เฟืองเบอร์นี้
อืม อืม กับเครื่องตัวนี้
ใช่ครับใช่เครื่องตัวนี้
แล้วเกียร์
เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เดิมเลย
เดิมขอดูหน่อยครับเปิดไปฝั่งนี้แหละที่
ใช่
ยอด อ๋อ เกียร์เดิมหมดเลยเพื่อนเพื่อน โอ้โหภายในแม่งกริบเลยว่ะ
เดิมๆครับ ภายในก็เป็นภายในญี่ปุ่นครับคันนี้คือเลาะเลาะซื้อจากญี่ปุ่นมามาทั้งคันเลยคันนี้ครับ
อืม อ๋อล็อกของเก่าทิ้งหมดเลย อ๋อ ทั้งคันเลยเหรอ
ใช่ครับซื้อซื้อแล้วก็มาเลาะใส่ภายในบ้านเรามีแค่
อืม
body เป็นบ้านเราครับ
อืมโหสวยมากเพื่อนๆภายในครับ เกียร์ออโต้โหนี่ขับสบายเลย
ขับสบายครับ
ขึ้นเหนือลงใต้ ไม่ซีเรียสเลยนะ
ได้ครับได้ไม่เหนื่อยครับ
อ่าแล้วยิ่งรถเซ็ตเซ็ต
ขับดีครับแล้วรถนี้เป็นรถที่ขับนุ่มอยู่แล้วครับ
รถเซ็ตดีๆด้วยนะ ภายในแว็บนะครับ โอ้สวยครับสวยครับ ข้างหลังก็ถังแก๊ส
น่าใช้ครับ น่าใช้
น่าใช้ตัวรถมันก็ไม่กี่ตังค์นะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ถ้ารุ่นนี้ก็สองแสนหน่อยๆครับ แต่ถ้าเป็นโฉมเรียมก็จะแสนกว่าบาทครับ
อ่า คือเราซื้อมาก่อนเรายังไม่จะเป็นต้อง
ยังไม่จำเป็นต้องยกก็ได้
ไป full option ขนาดนี้ก็ได้ แล้วก็ค่อยเติมไปอ่า
ได้ครับ ค่อยๆเติม
โอเคครับอ่าถือว่ามางานนี้ได้ดูรถสวยๆหลายคันแล้วนะแล้วก็ พบปะสังสรรค์พูดคุยนะครับกับน้องๆพี่ๆนะครับที่คอเดียวกันก็รู้สึกว่ามีความสุขเนาะ
ได้ครับ
อ่าอยากให้เพื่อนๆมาก็ชักชวนหน่อยชวนหน่อยปีหน้าปีหน้า
เอ่องานหน้านะครับกาแฟชาวล้อโตพี่เบนซ์น่าจะจัดอีกครับ
อ่า อ่า อ่าแล้วก็จี๊ป
มาแน่นอนครับ
มาเยอะๆเออ
เจอกันได้ทุกงานที่มีชาวล้อโตครับผม
เออมาพูดคุยกันเนาะ
ครับ
อ่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ดูแนวทางรถหลายๆคันที่ที่มาเนี่ยที่พี่กบถ่ายนะครับหลายๆคันเนี่ย โอเควันนี้ขอบคุณน้อง
ครับ
น้อง
น้องพายครับ
น้องพายมากนะครับพี่ขี้ลืมขอบคุณมากครับโอเคครับ
ครับ ครับ ได้ครับ
สวยมากเพื่อนๆนะครับนี่ สุดยอด นี่เอาไปเอาไปดูแนวทางได้นะเพื่อนๆนะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมพายเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะปรึกษามีเบอร์โทรไหม
เอ่อมีครับ
อ่า
เลยว่าเอ่อเบอร์โทรศูนย์แปดห้าครับสองแปดเก้าห้าหนึ่งสองสี่หรือจะเข้าไปติดตามที่เพจสามสิบสี่ลีลากาลาดก็ได้ครับเพจเฉพาะรถจี๊ปโดยเฉพาะครับ
อ่า อ่า โอเคเดี๋ยว
ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำ
เดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้
รถจี๊ปทุกรุ่นทุกปี
พี่แปะลิงก์ไว้อะไรนะเอาใหม่ดิอะไรก็
ใช่ครับ สามสิบสี่ลีลากาลาด
อ่าโอเคนะครับเพื่อนๆใครที่เป็นแนวนี้ก็ลอง อย่าพี่กบทิ้งเบอร์น้องเขาไว้นะก็ลองโทรปรึกษาและสอบถามดูว่าอยากจะทำรถแบบนี้นะครับ รอนะครับแล้วก็อมตะขลังโอเคครับ